เาไกปดิพี่น้องมาดีนะเป็นราเกล์ม่วงเกลิงมาไปไหว้พระเนาะเสาสนามเป็นคนมาสวดเพื่อนกันเลยอะมากกัเลยดิเสาลาอินดีเห็นะพี่น้องอุ้ยหนาพี่ดำแต่เพป็นส่วนไปนะเพื่อนเนาะก็เลยได้โอกาสได้ไปเพื่อนไปวัดเท่านั้นวัดเพียงหายวัดจังเลวัดท่านใจพี่น้องวัดท่านใจไปขอซ่อนขอสุขขอหลับ ถือเลขสี่ตัวตัวตัวตทงานที่หนึ่งก็ได้หกงานไม่ว่าทุงานพี่น้องวาเป็นไดีนะเรืเือเนาะแมนะแเนข่าวไ่นรอ้าวมังฮะอย่าท้งมันอ่อนนะลูกใบางนมันออ่อนนมืพแดเนเนี่ยขมังเน่ท้องอะไรแมนอ่อนเยอะนะ

มีพวงว่างนะลูกทั้งหนานะะว่างแบไปพัอนี้แอ้ยกคตงกับเบอบางว่างกับี้ห่อเาเท่าเดียวเฮ้ยรอสักคู่ชือเลขหนึ่งกนคขับรถหน่งหน่อยมาถึงวัดแล้ววัดท่านใจไ่อยากเข้าก้องนไม่อยากเข้าก้ออยากเข้าก้ง จำงจพูทธนำสัทธาอาวาอุปนงอปมทุกคนานนี้รธนาิกุศลงางครอบครัวกองคุทธานโมทนาระมาเดินร้อยบาทคอบครวของพีองคราบมนาาา้ท่านองี้องยมามทนามาเศร้าัอบคร uh ัวแม่ลิวานโมทนารามาเศร้าท่านจีตครอบครัวของาวนพี่น้องกันทั้ มีวันมีวันมีน้องกันบอคนเลินมาพตาการคุณแม่นิพวอดคุณแม่นิวันคุณแม่นิวันโมเดนาซ่าวพันกีบคุณแม่นิวันโมเดนาซิปพันกีบนำเดิมอีกหนึ่งแพ็กคุณแม่แต่งโมเดนาเข้ามาอีกหนึ่งเมอร์กีแตงโมเดนาสาธุคุณแม่ผู้เพชรอาบัจากบ้านชอบนำเดิมอีกหนึ่งแพ็กกล้วยหนึ่งหวี เมื่อีกหนึ่งเมืนอเกบคุณแม่ล่ำมาจากบ้านซ้อโมเดาอีกหนึ่งรอยบาทคุณแม่น้ำมาจากบ้านซ้อโมเนล่าอีกหนึ่งเมืนอเก็บคุณแม่ขาหนึง่งเมืนอเก็บคุณแม่แก้วขาซิปพานกีบนำเดินเดินแพน็คุณแม่พรสีนิ่วก้องกาบไวกรต่างถูกเทียทรทงคุณ <ใจ S 2> ลังมาหลายเลรื่อทนใจ โปรดศักดิ์สิทธิ์ตูวีริศมีเดชจงประทานทอดในองค์ตนอยากนมจงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในจำเรีนการค่าการขายในโชคหมานในรับไม้ด้วยยูเย็นเติมซุปให้เจ้าโตขึ้นขอให้นายทุนนายเจ้าขายเจ้าไายใต้ขายพันธุ์ลูกค้าเจ็บในเขตกะให้ลาเจ็บในฉากกะให้เศร้าเจ็บในกะให้ถอนออกเจ็บนอกกะให้ถอนเสียขอให้บุญรักษาเทวดาดาเบิกเงี้ยซุปหมานรับรวยยูเย็นเติมซุข จารึกปุขึ้นชอบดำปรารถนาสาธุ อะไรบูชตขันมาอะไรน้องเพื่อน้ามกันัง ขอในเดเจ้าบุตรนายคุณเจ้ากำนายเด่นวจิตจาสามนองกำสีกัำไเที่ยวที่จาเอจิตทคนเวัตจุบันชาท่านก่อนหน้าการดิขับนำการิฉันานากาบริษัทนาาริาะสาทั้งหลาชจะสาทัวกโดนแยปัมรม คุณคมในคานี้ถ้ากบในคุณกำลักลับใดเวรกไรทุกข์กบฏรบกกุกกวเสด็จด็มาบอกให้จงยินดีจแกคอดุรุดุรนี้กยอมรับตามคุณมาคอนถึงทุาคมสำเร็จในญาติการญาติตัดเลี้างการท่าการายให้เจ้าให้มาให้เราให้รวยให้ดุจเด็นเ็ให้สร้างโลคุณจุนรงดงปานาทั้าใจจุดปราร้วยเธออเกเข้ามาครับนจากนั้น พพรอเรียบร้่อแล้วพี่น้องสีผ้าไปเบิงเกินสาหนามสีลองยางไปเบิงวัดนี่ฮะคนกำลังลงไล่มากคนกหลังไล่มาก เพเ่็นกับปูขาพูเออขาอเไห่ลวไกไปพูดกั่เพิ่มางเพิก้เด้เพิ่ใหญ่เพิ่มสูงสูงเพิ่มต่อยาามสดเพิ่มรักจะได้คนใหญ่เพิ่มูงเพงปลาใหญ่เพิ่มอาเพิ่หายวัดนี่มคือวาวัด

ข้างเขาวัดเขาวัดเอาโมเดิร์นไงโมเดิร์นเนาะตัดหวานเท่าทางนี้ก็เป็นพวกขายดอกไม้ขายของกินะะนะพีนน่น้องเด็กกัจ้ากำลังเห็ดเต็นขายขังขายของ ສະນາມສະລາວອິນດີເພິນ

คนไรเ้ยคหบ่าคูบาปราานึงแสนึงเมื่อกี้คูบารอาจารย์ังอาวาพนอบรัท่านอารมไปไว้อยู่ห้อยพระบาทเดินกระดังุกคลนั่นูกพอปวกระแทบพวดหินขานั่นไปออกตขามากคูบาอาจารย์ นมเนทั้อลงแล้วไหวระบาทอไหวเดินไเท่านแต่ก็สิมารักไต่อใไิเป็นองาเบากิกาให้อาลองเฉพาอ่าทีเขาไหวเิน้เากันแ่าัก่่อใจผายบึงลอยพบาทน้วกันเนาะพี่เนอะ <c oughs> นี่ก็เป็นน้ำเอ,อ่อกระล่มเดื่นดีมีต้นไม้ลาย ชีวิตแต่ไปลองเลยมาเป็นปลาเป็นโด้ค่ะ

ใช่ถูกภายใน <laughs> <laughs> คลิปนี้กับข้อกับลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเสนีเสนสน้เด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้วเด้อกับสบายที่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่คารพรัก